สวัสดีนะครับ FC นะครับพจน์คนยโสนะครับ FC วินิจออโต้ซาวนะครับ จากที่หลาย ๆ ท่านถามสอบถามเข้ามานะครับ ว่าวินิจออโต้ซาวทำไมเงียบจังนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเยอะมากนะครับ ผมก็ไม่มีเวลาดูแลลูกค้าเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ งานหน้าร้านนะครับรถแน่นไปหมดนะครับ งานเราเยอะมากนะครับ ตอนนี้1 2 3 4 คันนะครับ แน่นเต็นท์เลยนะครับทำไม่ทันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้านะครับ ของวินิจออโต้ซาวนะครับ FC จากพจน์คนยโสนะครับ ทุกคันนะครับ ตอนนี้4คันนะครับ เต้ต้องลงมือด้วยนะครับ ผมก็ต้องช่วยทำนะครับรถ4คันนะครับ หน้าร้านก็แน่นเลยนะครับ ตอนนี้ให้ลูกค้าคุยกันเองเลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ที่ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ งานหน้าร้านนะครับ หลายอย่างนะครับ พนักงานตอนนี้6คนนะครับ เอาไม่ทันนะครับ จะเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับพรมปูพื้นรถยนต์นะครับ ต้องขอแนะนำด้วยนะครับวินิจออโต้ซาวนะครับ จอ Android นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ วันนี้ FC เยอะมากนะครับ หน้าร้านนะครับ ก็ตอนนี้ปล่อยให้ลูกค้าคุยกันไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ งานเครื่องเสียงนะครับ ผมยังทำอยู่นะครับ นี่ให้ดูนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ที่5นะครับ มิถุนายนนะครับ โปรโมชั่นต่างๆมีนะครับ ไม่ทันนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับ เราจะไปส่งงานที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ วัดสนามแย้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นของกันนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่ วัดสนามแย้นะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นชุด 4x4 นะครับ ไปใช้ในวัดนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูที่วัดอีกทีนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานวินิจออโต้ซาวนะครับ ยังอยู่นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพนักงานเตรียมขึ้นของนะครับ วันนี้ผมไปส่งเองนะครับ ที่วัดสนามแย้นะครับ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นชุด 4x4 นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เสียงแน่น ๆ นะครับ ชุดนี้นะครับ ปลั๊กรางไฟนะครับ ไมค์ลอยคู่นะครับ cross 3ทาง cross 2ทางนะครับ power amp 2ตัวนะครับ ก็ ไปติดตามชมผลงานนะครับที่วัดนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันที่วัดนะครับ ตอนนี้นะครับก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ สายนะครับ100 กว่าเมตรนะครับ หน้างานนะครับ เดี๋ยวพบกันที่หน้างานนะครับ โอเคครับ
Block it like that.
ครับสวัสดีนะครับ FC วินิจออโต้ซาวด์นะครับ FC พจน์คนยโสนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ติดตั้งนะครับเครื่องเสียงนะครับชุด4x4นะครับที่ศาลาการเปรียญนะครับ วัดสนามแย้นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ต้นคลิป ผมแจ้งผิดนะครับ ว่าเป็นนครปฐมไม่ใช่นะครับ เป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วางมุมนี้นะครับ2x2นะครับ วางมุมนู้นนะครับ สายที่เตรียมมานะครับ2ม้วนนะครับ200 เมตร หมดเกลี้ยงเลยนะครับ สาย200 เมตรนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็ ถูกใจนะครับ ท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์บอกเกินคาดเลยนะครับ เสียง นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับก็ อยู่มุมนี้นะครับ อีก2x2นะครับ ใช้ในศาลาการเปลี่ยนศาลาใหญ่มากนะครับ สาย200 เมตรนะครับ ผมเดินหมดเลยนะครับ ไกลมากนะครับ เดินด้านบนนะครับ ผมเดินสายขึ้นข้างบนนะครับ สาย เดินสายให้เสร็จเลยนะครับ วันนี้ผมมาเดินติดตั้งเองนะครับ ก็ จะเป็นชุด อันนี้ <laughs> อยู่เทศใหม่นะครับ อันนี้ นะก็เป็นการใช้ไมค์นะครับ การ ใช้ไมค์ส่วนใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้งานนะครับ
นี่คืออะไร
ใช้งานใน ทางสงฆ์นะครับ ทางการทำบุญนะครับ ทางร้านวินิจออโต้ซาวด์ก็ถือโอกาสทำบุญ ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ก็วันนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เน้นใช้ในพิธีสงฆ์นะครับ งานบวชนะครับ งานทำบุญต่างๆนะครับ เมื่อเช้าก็มีงาน ทำบุญ100 วันนะครับ เราก็ทำบุญเสร็จเราก็ติดตั้งเลยนะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณ FC